ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการรายงานภาวะเศรษฐกิจในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โดยเศรษฐกิจในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็ชะลอลงบ้างจากเดือนก่อนหน้านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นการจ้างงานแล้วก็รายได้ที่ยังเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่อง แต่ว่าบางจุดของเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจคู่ค้าที่ชะลอตัว แล้วก็ค่าครองชีพที่ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ อย่างไรก็ดีตัวภาคบริการนะคะ ยกเว้นภาคการค้าก็ยังถือว่าเติบโตได้ดีต่อเนื่อง ทั้งจากจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยค่ะ อันนั้นก็เป็นธีมของเดือนนี้นะคะ ถ้าลงมาดูในภาพรวมเศรษฐกิจเครื่องชี้ต่างๆของเศรษฐกิจไทยในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็อยู่ในทิศทางที่ถือว่ายังฟื้นตัวนะคะ แม้ว่าบางจุดเนี่ยจะชะลอลงบ้างอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ โดยถ้าไปดูเครื่องชี้ฝั่งอุปสงค์ด้านซ้ายมือก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าการบริโภคนะคะ ก็อาจจะชะลอลงบ้างจากความกังวลเกี่ยวกับค่าครองชีพที่สูง แล้วก็ได้เร่งไปแล้วในช่วงก่อนหน้านะคะ จากที่ออกมาจากช่วงโควิดนะคะ แล้วก็การลงทุนก็เช่นกันนะคะ การลงทุนภาคเอกชนก็ปรับลดลงบ้างนะคะ ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติถ้าดูเส้นสีเทานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ส่งผลให้ดัชนีการผลิตในภาคบริการในภาพด้านขวานะคะ เส้นสีเทาเช่นเดียวกันเนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นได้นะคะ สำหรับการผลิตภาคอุตสาหกรรมคือเส้นสีดำนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากการที่มีการรับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มาเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ก็เลยสามารถผลิตได้เพิ่มขึ้นนะคะ ในเส้นสีเขียวนะคะ คือผลผลิตสินค้าเกษตรนะคะ ก็ในเดือนนี้ปรับลดลงนะคะ จากตัวผลไม้นะคะ หลักๆก็คือมังคุดทุเรียนเงาะนะคะ ที่ในช่วงก่อนหน้าเนี่ย เอ่อ ออกสู่ตลาดไปแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะ เอ่อ มีการออกสู่ตลาดลดลงบ้างนะคะ ถ้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเครื่องชี้ภาคการบริโภคภาคเอกชนนะคะ ก็เราเห็นปรับลดลงบ้างจากที่เร่งไปในช่วงก่อนหน้า ถ้าภาพซ้ายมือจะเห็นเส้นสีดำนะคะ ที่ เอ่อ ก็ชะลอลงเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็มาจาก เอ่อ ทั้งเรื่องของ ที่เร่งไปแล้ว แล้วก็เรื่องของค่าครองชีพที่ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ ก็เลยยังกดดัน เอ่อ เรื่องของการบริโภคอยู่นะคะ แม้ว่าภาพรวมจะเห็นเศรษฐกิจที่ เอ่อ มีการจ้างงานแล้วก็รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ โดยในเดือนนี้นะคะ เอ่อ การบริโภคภาคเอกชนเนี่ยหดตัวเล็กน้อยนะคะ เทียบกับเดือนก่อนหน้าที่ร้อยละ ศูนย์จุดสอง นะคะ แต่ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนก็ถือว่ายังขยายตัวได้ที่ร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ด นะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเราลงไปดูในรายหมวดนะคะ ตัวดัชนีในรายหมวดที่รวมเอาการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ายังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะ ถ้าดูตรงเส้นสีม่วงคือการใช้จ่ายในหมวดสินค้าคงทนนะคะ ก็จะเห็นว่าปรับเพิ่มขึ้นจากยอดจำหน่ายรถยนต์นั่งส่วนบุคคล เนื่องจากว่ามีการส่งมอบวัตถุดิบก็คือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะมากขึ้น ก็เลยทำให้มีการผลิตและก็การส่งมอบที่ปรับดีขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ยังดีขึ้นก็คือเรื่องของหมวดสินค้าไม่คงทนคือเส้นสีแดงนะคะ อันนี้เพิ่มขึ้นตามยอดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็ปริมาณการจำหน่ายเชื้อเพลิงนะคะที่เพิ่มขึ้น อันนี้ก็ตามกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ปรับดีขึ้นก็คือเรื่องของการใช้จ่ายในหมวดบริการนะคะ คือเส้นสีฟ้า ก็จะเห็นว่าเพิ่มขึ้นจากทางด้านของโรงแรมภัตตาคาร แล้วก็หมวดขนส่งผู้โดยสารนะคะ ซึ่งก็ดีขึ้นจากทั้งนักท่องเที่ยวไทย แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งถ้าดูภาพนักท่องเที่ยวไทยจะเห็นในรูปด้านขวามือก็ปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ รวมถึงอัตราการพักแรมนะคะ เส้นสีดำที่ปรับเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งนอกจากนักท่องเที่ยวไทยแล้วนะคะ ก็จะเห็นการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็เลยทำให้ภาคบริการในเดือนนี้ยังขยายตัวต่อเนื่องได้นะคะ ถ้าดูในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เข้ามา หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคนนะคะ ก็เพิ่มจากเดือนก่อนหน้าที่มีประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คนนะคะ โดยเป็นการเพิ่มขึ้นจากเกือบทุกสัญชาติ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากอาเซียนนะคะ ก็การเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เป็นผลจากการที่ภาครัฐเนี่ยยกเลิกการลงทะเบียนเข้าประเทศไทยผ่านระบบ Thailand Pass นะคะ อีกทั้งหลายประเทศต้นทางก็ถือว่ายังผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเรามีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาแล้วทั้งสิ้น สามล้านสองแสน คนนะคะ ถ้ามองภาพด้านขวามือนะคะ ก็จะเห็นว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้ดัชนีผลผลิตในภาคบริการเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ ก็ถ้าดูในหมวดสีส้มๆอ่อนๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของโรงแรมและภัตตาคาร แล้วก็เส้นสีดำก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการขนส่งนะคะ ซึ่งก็ยังดีขึ้นต่อเนื่องอยู่นะคะ ก็จะมีเส้นสีแดงที่เป็นภาคการค้านะคะ ที่ยังได้รับผลจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ก็เลยทำให้อาจจะปรับลดลงบ้างในเดือนนี้ค่ะ สำหรับตลาดแรงงานโดยรวมนะคะ ก็ยังทยอยฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจนะคะ ก็เห็นได้จากภาพด้านซ้ายจะเห็นจำนวนผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในระบบประกันสังคมนะคะ ที่ก็ยังทยอยเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ และภาพที่อาจจะไม่ได้นำมาโชว์ในนี้นะคะ ก็คือสัดส่วนผู้ขอรับสิทธิ์ว่างงานนะคะ ในระบบประกันสังคมก็ยังลดลงต่อเนื่องนะคะ นอกจากนั้นเรายังเห็นในเรื่องของการแรงงานที่คืนถิ่นไปนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาทำงานในเมืองต่างๆแล้วนะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนว่าตัวรายได้ของแรงงานเนี่ยน่าจะยังทยอยกลับมาได้นะคะ สำหรับความเชื่อมั่นของผู้ประกอบอาชีพอิสระภาพด้านขวาที่เรามอนิเตอร์ตัว Social Listening ต่างๆอยู่นะคะ จะเห็นเรื่องของการ ดีขึ้นต่อดีต่อเนื่องนะคะ ดีต่อเนื่องก็คือจะเห็นเป็นอยู่ในดินแดนสีเขียวนะคะ ก็สะท้อนว่า sentiment ที่ผ่านมาหลายเดือนยังยังดีต่อเนื่องอยู่ในสำหรับกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ สำหรับเครื่องชี้การลงทุนภาคเอกชนนะคะ ก็ในเดือนนี้ปรับลดลงจากเดือนก่อนหน้าร้อยละ สองจุดหนึ่ง นะคะ แต่ถ้าเทียบกับ เดือนเดียวกันปีก่อนก็ยังเติบโตได้นะคะ หลักๆในเดือนนี้นะคะ ก็ปรับลดลงตามการลงทุนด้านเครื่องจักรและอุปกรณ์ ซึ่งถ้าไปดูในหมวดย่อยในเส้นสีฟ้าเนี่ยก็จะแตกออกเป็นมีเรื่องของการลดลงของการนำเข้าสินค้าทุนภาคเอกชนนะคะ อย่างพวกเครื่องจักรทั่วไปในเดือนนี้ก็ลดลงนะคะ แล้วก็มีการลดลงของยอดจดทะเบียนรถยนต์เชิงพาณิชย์นะคะ ก็อันนี้มีเรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนในช่วงก่อนหน้า ก็เลยทำให้เดือนนี้อาจจะมีการจดทะเบียนลดลงนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ ในหมวดนี้เนี่ยเราเห็นยอดจำหน่ายเครื่องจักรและอุปกรณ์ในประเทศนะคะ ที่ยังเติบโตได้ โดยเฉพาะเครื่องจักรที่ใช้ในภาคเกษตรนะคะ ส่วนเครื่องชี้การลงทุนด้านการก่อสร้างคือเส้นสีส้มนะคะ ก็ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ ตามพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตมีตั้งแต่การสร้างสำนักงานแล้วก็เรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ยอดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างในก่อสร้างในเดือนนี้นะคะ ก็ปรับลดลงนะคะ อันนี้ก็จากถึงแม้ว่าราคาวัสดุเนี่ยเริ่มปรับลดลงมาแล้ว แต่ถือว่ายังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ ก็เลยยังเห็นการชะลอลงของการยอดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะคะ สำหรับความเชื่อมั่นด้านการลงทุนภาพด้านขวามือนะคะ ก็ จะเห็นได้ว่าความเชื่อมั่นด้านการลงทุนของธุรกิจการผลิตเนี่ยปรับลดลงนะคะ สอดคล้องกับดัชนีการลงทุนที่ลดลงนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในตัวเส้นสีม่วงนะคะ ที่เป็นความเชื่อมั่นด้านการลงทุนของธุรกิจที่ไม่ได้อยู่ในภาคการผลิตนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปรับดีขึ้นต่อเนื่องก็ตามกิจกรรมในภาคบริการที่ปรับดีขึ้นนะคะ สำหรับการใช้จ่ายภาครัฐที่ไม่รวมเงินโอนนะคะ ก็ในภาพรวมก็หดตัวเมื่อเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนนะคะ หลักๆก็มาจากเรื่องของรายจ่ายลงทุนของรัฐบาลกลางในภาพตรงกลางนะคะ ว่าปรับลดลงในเดือนนี้จากที่ได้เร่งเบิกจ่ายไปแล้วในช่วงต้นปีงบประมาณนะคะ ถึงแม้ว่าถ้าไปดูของการลงทุนภาคของรัฐวิสาหกิจเนี่ยเห็นว่าในเดือนนี้อาจจะขยายตัวตามการเบิกจ่ายในโครงการด้านคมนาคมบ้างก็ตามนะคะ แต่รวมแล้วเนี่ยยังถือว่าหดตัว ในส่วนของรายจ่ายประจำในภาพด้านซ้ายมือสุดนะคะ ก็ในเดือนนี้ทรงตัวนะคะ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อน ก็จะเทียบเส้นส้มกับเส้นสีดำนะคะ สำหรับมูลค่าการส่งออกสินค้าในเดือนนี้นะคะ ก็ลดลงจากเดือนก่อนนะคะ ตามอุปสงค์อุปสงค์คู่ค้าที่ชะลอตัวนะคะ โดยมูลค่าการส่งออกที่ไม่รวมทองคำนะคะ ก็แม้ว่าในช่วงเดียวกันปีก่อนถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยจะโตอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าถ้าเทียบกับเดือนก่อนหน้านะคะ จะเห็นว่า การมูลค่าการส่งออกสินค้าลดลง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยหมวดที่ปรับลดลงในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีโลหะที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ ก็ปรับลดลงตามการลดลงของความต้องการในภาคอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่ปรับลดลงนะคะ คือเส้นสีแดงนะคะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของ hard disk drive นะคะ ที่ ลดลงตามแนวโน้มด้านอุปสงค์นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการบริหารคำสั่งซื้อของผู้ส่งออกด้วยจะเห็นขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ก็จะมีแพทเทิร์นของการส่งออกนะคะ ที่ส่งออก สาม เดือนครั้งนะคะ ก็จะทำให้บางช่วงนี้อาจจะหายไป แต่บางช่วงอาจจะกลับขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าในอีกตัวหนึ่งก็คือการส่งออกในหมวดสินค้าเกษตรคือเส้นสีเขียวนะคะ ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะปรับลดลงตามการส่งออกผลไม้ไปจีนที่ได้เรียนไปแล้วในช่วงก่อนหน้านะคะ ในส่วนของภาคการผลิตด้านขวามือนะคะ ภาพด้านขวามือก็จะเห็นว่าในเดือนนี้เนี่ย ในภาพรวมนะคะ ยังขยายตัวได้จากเดือนก่อนที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะคะ แต่ถ้าเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อนก็ขยายที่ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อันนี้มาจากการผลิตชิ้นส่วนแล้วก็แผงวงจรนะคะ คือเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็มีการผลิตรถยนต์นั่งนะคะ ก็คือเส้นสีน้ำเงิน เนื่องจากว่าผู้ผลิตก็ได้รับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นในช่วงนี้ก็สามารถผลิตได้มากขึ้นนะคะ อย่างไรก็ดีบางหมวดนะคะ ก็มีปรับลดลงอย่างหมวดปิโตรเลียมนะคะ สีเหลืองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มีการปรับลดลงสอดคล้องกับค่ากลั่นที่ลดลงนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลดลงนะคะ ก็คือตัว hard disk drive นะคะ ตามอุปสงค์ในตลาดโลกที่ชะลอลงค่ะ สำหรับ ดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะ ก็ในเดือนนี้ขาดดุล สี่จุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ขาดดุลเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนนะคะ เดือนก่อนขาดดุลที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้มาจากหลักๆนะคะ ดุลการค้าที่ขาดดุลจากทั้งมูลค่าการส่งออกที่ปรับลดลงอย่างที่เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็เดือนนี้มีการนำเข้าทองคำค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าราคาทองปรับลดลงนะคะ ในขณะที่ตัวดุลบริการรายได้แล้วก็เงินโอนของเดือนนี้ก็ยังใกล้เคียงกับเดือนก่อนค่ะ สำหรับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นแท่งสีน้ำเงินนะคะ ก็แข็งค่า แท่งสีน้ำเงินนะคะ เฉลี่ยอ่อนค่าลงจากเดือนก่อนนะคะ ตาม การแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากแนวโน้มของการดำเนินนโยบายการเงินที่ค่อนข้างจะเข้มงวดต่อเนื่องของเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ก็อันนี้ก็เพื่อที่จะลดแรงกดดันอัตราเงินเฟ้อที่ของสหรัฐที่เขาอยู่ในระดับสูงนะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนมีความกังวลนะคะ ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะได้รับผลกระทบ ก็เลยทำให้มีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น หรือที่เราเรียกกันว่า risk off นะคะ ก็ในเดือนนี้นะคะ ดัชนี เอ็น อี อาร์ ก็อ่อนค่าลงนะคะ สำหรับเดือนสิงหาคมนะคะก็ข้อมูลถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะอันนี้ก่อนแจ็คสันโฮลนะคะก็อัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็เฉลี่ยแข็งค่าขึ้นในช่วงแรกๆของเดือนนะคะตามบรรยากาศการลงทุนที่ยังจำกันได้ก็มีเรื่องของตลาดการเงินที่ผ่อนคลายลงเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยชะลอลงนะคะก็ทำให้นักลงทุนก็คาดการณ์ว่าเฟดเองเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะแล้วก็ประกอบกับในช่วงนั้นเศรษฐกิจไทยก็มีแนวโน้มปรับดีขึ้นตามการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวค่อนข้างดีนะคะอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงหลังๆของเดือนเนี่ยก็เงินบาทกลับมาปรับอ่อนค่านะคะก็ตัวเลขเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สองออกมาอาจจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะคะแล้วก็มีเรื่องของการอ่อนค่าของเงินบาทตามเงินหยวนนะคะที่เศรษฐกิจจีนเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นในปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์ของเขานะคะเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าสิงหาคมถ้าดูตัวดัชนีค่าเงินคือบาทเทียบกับ ค่าเงินของภูมิภาคแล้วก็คู่ค้าคู่แข่งเนี่ยก็จะถือว่าภาพรวมยังแข็งค่าขึ้นนะคะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อนะคะก็อัตราเงินเฟ้อทั่วไปภาพด้านซ้ายมือ ในเดือนกรกฎาคมนะคะอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดหกหนึ่ง นะคะก็ใกล้เคียงกับเดือนก่อนที่ร้อยละ เจ็ดจุดหกหก นะคะโดยในเดือนนี้นะคะจะเห็นว่าเงินเฟ้อในหมวดพลังงานที่เป็นแท่งสีฟ้าเนี่ยมันปรับลดลงนะคะอันนี้ก็มาจาก ราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศที่ลดลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะขณะที่หมวดอาหารสดคือเส้นสีเทาเอ่อแท่งสีเทาอ่อนเนี่ยจะเห็นได้ว่าปรับเพิ่มขึ้นนะคะยาวขึ้นนิดนึง ตามราคาผักแล้วก็ราคาเนื้อสัตว์นะคะ สำหรับอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะตรงแท่งสีเทาด้านล่างนะคะขยายถ้าเรามองเอาเส้นสีเทามาดูในรายละเอียดในภาพด้านขวามือนะคะคืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจาก สองจุดห้าหนึ่ง เป็น สองจุดเก้าเก้า ในเดือนกรกฎาคมนะคะหลักๆก็มาจากสองส่วนนะคะก็คือมาจากส่วนแรกคือราคาอาหารสำเร็จรูปนะคะในในตัวสีน้ำตาลอ่อนนะคะก็เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ค่าโดยสารสาธารณะก็คือในแท่งสีน้ำเงินก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็มาจากทั้งต้นทุนวัตถุดิบแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาสูงขึ้นในช่วงก่อนหน้านะคะ อันนั้นเป็นภาพเศรษฐกิจในเดือนกรกฎาคมนะคะก็บางจุดก็ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจคู่ค้าที่ชะลอตัวนะคะ แต่ถ้ามองในเดือนสิงหาคมนะคะในแง่ของเครื่องชี้เร็วที่เราดูอยู่นะคะการเดินทางของประชาชนการออกไปทำกิจกรรมของประชาชนรวมถึงถ้าดูจาก Google Mobility จะเห็นได้ว่าในภาพรวมก็ยังไปได้นะคะยังฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถ้าเราไปคุยกับผู้ประกอบการเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าในภาคการผลิตแล้วก็ภาคบริการก็ยังมีแนวโน้มที่จะปรับดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีก็จะมีเรื่องต้นทุนและก็ราคานะคะถ้าลงไปดูในรายกลุ่มนะคะจะเห็นได้ว่าในภาคการผลิตนะคะตลาดในประเทศเนี่ยก็ดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเพราะว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วนะคะส่วนตลาดส่งออกนะคะการผลิตไปตลาดส่งออกเนี่ยยังถือว่าทรงตัวนะคะแต่ว่าก็จะมี การผลิต ไอ ซี นะคะคือแผงวงจรเนี่ยก็ ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะตามความต้องการในตลาดในต่างประเทศที่ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะส่วนภาคบริการโรงแรมและร้านอาหารเนี่ยธุรกิจบอกว่าดีขึ้นเพราะว่าเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วก็มีเรื่องของมาตรการเราเที่ยวด้วยกันนะคะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของขนส่งและผู้โดยสารขนส่งสินค้าและผู้โดยสารเนี่ยอันนี้ยังถือว่าทรงตัวนะคะเพราะว่าตอนนี้มีเรื่องของการแข่งขันด้านราคาในธุรกิจนี้มากขึ้นนะคะในภาคการค้าสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้การจับจ่ายใช้สอยในเรื่องนี้ดีขึ้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของสินค้าคงทนยังทรงตัวนะคะมีเรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่อาจจะทำให้บางช่วงเนี่ยสามารถ การส่งมอบรถยนต์อาจจะล่าช้าไปบ้างนะคะ ในภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะตัวธุรกิจอสังหาเองเนี่ยก็ทรงตัวตามความต้องการของบ้านในแนวราบนะคะแล้วก็อาจจะยังมีความกังวลจาก การขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะ ผู้กระทบการตัดสินใจซื้อของผู้มีรายได้น้อยนะคะว่าอาจจะมีภาระเยอะขึ้นในระยะต่อไป ส่วนภาคก่อสร้างนะคะก็ถือว่าทรงตัวทั้งก่อสร้างภาครัฐแล้วก็ก่อสร้างภาคเอกชนนะคะโดยยังมีการปัญหาการขาดขาดแคลนแรงงานต่างด้าวแล้วก็ราคาวัสดุก่อสร้างที่ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะ ก็โดยสรุปนะคะภาวะเศรษฐกิจถ้าเป็นเดือนกรกฎาคมก็จะเห็นว่าการฟื้นตัวยังมีอยู่แต่อาจจะชะลอลงบ้างจากเดือนก่อนหน้านะคะโดยเครื่องชี้ทั้งการบริโภคและการลงทุนเนี่ยปรับลดลงจากที่ได้เร่งขึ้นมาในช่วงก่อนนะคะแล้วก็การส่งออกปรับลดลงตามอุปสงค์ของประเทศคู่ค้านะคะอย่างไรก็ดีภาคบริการยังไปได้นะคะจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปทรงตัวนะคะแม้ว่าราคาพลังงานจะ ชะลอลงบ้างนะคะแต่ว่าเรายังเห็นราคาอาหารสดและอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังเพิ่มขึ้น แล้วก็ในเดือนสิงหาคมแล้วก็ระยะต่อไปก็มองว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจยังมีแนวโน้มที่น่าจะฟื้นได้นะคะแต่ก็ต้องติดตามเรื่องของการปรับขึ้นของต้นทุนค่าจ้างและราคาสินค้าที่จะส่งผลต่อค่าครองชีพแล้วก็มีเรื่องของอุปสงค์ของต่างประเทศที่ชะลอตัวนะคะแล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมีนัยยะต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะคะ